สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การหยุดชะงักนะคะ การที่เผชิญกับภาวะติดขัดหยุดนิ่งนะคะ หรือรู้สึกถึง เอ่อ ความไม่คืบหน้านะคะ การไม่มีอิสระในตัวเอง หรือไม่มีอิสระทางความคิดบางอย่าง เรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับความกดดัน ภาวะหยุดนิ่งนะคะ หรือบางท่านที่ทำงานประจำอาจจะมาถึงทางตัน มาถึงความเซ็งแบบสุดๆก็ได้นะคะ อาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน หรือว่ามองหางานใหม่นะคะ ใครที่มีภาระจำเป็นจริงๆนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ เพื่อประคับประคองสถานการณ์ในช่วงนี้ บางรายเกี่ยวกับความร่วมมือร่วมใจจากเพื่อนร่วมงานนะคะ บริวารลูกน้องต่างๆ หรือแม้กระทั่งพยายามเต็มที่แล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขเฉพาะหน้านะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภต้องเตรียมแผนสำรองไว้เผื่อด้วยนะคะ การเงินเกี่ยวกับหมุนเงินไม่ทันนะคะ อาจจะมีรายรับเข้ามาไม่พอกับรายจ่ายในช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยของคุณเองหรือคนในครอบครัวนะคะ หรือมีการที่ เอ่อ ข้าวของเสียหาย หรือมีการซ่อมรถซ่อมลาต่างๆ อาจจะทำให้ต้องใช้เงินมาก เรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็เหมาะกับการพบแพทย์เพื่อรักษา บางรายเกี่ยวกับโรคเก่ากำเริบนะคะ หรือเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือว่า เอ่อ คนในครอบครัวเจ็บป่วยก็ได้ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เด่นกับการเริ่มต้นรักใหม่นะคะ ที่เพิ่งจบลงคุณอาจจะยังลืมไม่ได้นะคะ ยังคิดถึงอยู่ ก็เป็นช่วงที่ต้องพักฟื้นจิตใจตัวเองให้ดีก่อน ส่วนคนมีคู่นะคะ เกี่ยวกับการที่ไม่ไหวจริงๆ อยากเลิกลาหย่าร้างนะคะ ก็เหมาะที่จะเปิดตัวเปิดใจคุยกันในสัปดาห์นี้ หรือเป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการประคับประคองนะคะ ให้ความสัมพันธ์ค่อยๆดีขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภสัปดาห์นี้ต้องทำใจให้เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดแจงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาพิสูจน์ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ